ก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมใน เอ เอ Twenty-first นะ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้เลยครับ พิกกี้กวนอูนะ ตัวเก่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมเอามาแต่ตอนไหนเนี่ย ผมไม่รู้ด้วย ไปดูกันก็ได้ ว่ามันอยู่ตั้งแต่ซีซั่นไหนเนี่ยผมดูหน่อย ผมก็ไม่รู้ว่าผมเอามาตอนไหนนะ ก็มันเป็นตัวที่เก่ามาก ผมก็เล่นมาค่อนข้างนานละ เรามาดูก่อนว่าเราอยู่ เราเอามาตั้งแต่ซีซั่นไหน ยังไม่เจออีกนะครับทุกคน น่าจะอยู่เก่ามากอะ น่าจะเก่าพอตัวอยู่อะ ไม่เก่าขนาดนี้มั้ง กวนอู กวนอูอยู่ไหนวะ กวนอู นี่ไง โหย สมัยไหนเนี่ย โคตรเก่า ตัวนี้ผมก็มีนะ แต่เราจะมารีวิวกวนอูนะ ตัวเก่า เรามาดูว่าตัวเก่ามันจะเก่าหรือเปล่านะทุกคน มา เราก็ เพิ่มระดับเลยแล้วกันนะ ตัวนี้ผมขอไม่อัพแม็กแล้วกันนะ ไม่ไหวครับ เปลืองกบครับ รอเก็บกบไว้โคลาโบดีกว่า จะมาแล้วนะ พรุ่งนี้ก็ น่าจะมาแล้วนะ เราก็มา รีวิวตัวเก่าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอทำให้มันเต็มก่อนนะครับ ครับทุกคนวันนี้ผมก็ปั้นมาถึงเลเวล ultra แล้วนะ มาดู skill ก่อนนะครับ เคลื่อนย้าย ranger ศัตรูไปแนวหลังนะ โอ้โห ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบวินะครับ โอ้โห เก่าจริงครับ สร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อย ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ชะงักสี่วิ อุ้ย skill น่าสนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าผมมีตัวที่สามารถอันนี้ได้ไหม ไม่มีเลยครับ ผมน่าจะฟาร์มไม่ทันนะ ก็รีวิวเป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ ทุกคน ก็อย่าว่ากันนะ เดี๋ยวผมขอทำให้มัน max อีกสักรอบก่อนนะ ก็มาดูกันนะครับว่าผมไปทำมา max แล้วผมใส่เกียร์มาประมาณนี้นะ มันจะไหวหรือเปล่าใน พี วี พี นะ โอ้โห ดูว่าดูพลังโจมตีนะตอนนี้ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้านะครับ เลือดเจ็ดล้านนะ โอ้โห ดูแร่ครับ ดูแร่แล้วก็ดูรถแร่ ไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะทุกคน ผมจะเอาไป เล่นใน พี วี พี สักหน่อย เดี๋ยวเราลอง stage ธรรมดาก่อนดีกว่า เราลอง stage หลักก่อนดีกว่า เราจะไปสักด่านที่สามเอ้ย สี่ร้อยนี่แหละ ประมาณนี้ครับ ประมาณ ด่านที่ นี่แล้วกันนะ สามเก้าเก้านะ มาดูกันว่า มันจะไหวหรือเปล่าครับ ก็เกียร์ผมมีไม่เยอะนะ ผมเลยลองใส่แบบแบบนี้ดูนะ ผมก็ ใส่เท่าที่ผมมี เฮ้ย อย่าออกมานะเฮ้ย นะฮะ เราก็ลองเลยครับ มาดูกันว่า โอ้โห ไม่ไหวครับทุกคน ไม่ไหว ไม่ไหว ขอใช้ item หน่อยนะครับ ดูครับ โอ้โห ผลักดีนะครับ skill ติดค่อนข้างดีนะ ดีนะ ถือว่าตัวเก่าแล้วสกิล skill ติดดีขนาดนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะทุกคนดู โอ้โหดู อุ้ยเอาเรื่องอยู่ทุกคน เหี้ยผมผมว่านะใน พี วี พี น่าจะไหวนะผมว่า แต่ผมก็ไม่กล้าเอาไปเล่นเท่าไหร่นะ แต่ก็จะลองไปเล่นดูนะเพื่อท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวขออีกสักด่านแล้วกันนะ ผม ผมไม่ค่อยชัวร์นะว่าเขา test ด่านไหนกันนะผม เอาอีกสักด่านนะแล้วสี่ร้อยสี่นะครับ มาดูกันนะจะไหวหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช้ item ไม่ไหวนะ ดูแล้วจากจากที่ผมดูเมื่อกี้นะ มาดูกันนี่ฮะ item ไปก่อนแล้วกันนะเพราะไม่ไหวจริงฮะโอ้โห ตีบอสเข้าก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมขอใช้ item ช่วยมันหน่อยนะ มาดูกันว่าถ้าแบบหนึ่งกองทัพอย่างเงี้ยมันจะไหวหรือเปล่า อุ้ยค่อนข้าง skill ค่อนข้างติดดีนะ ดู skill มันจะเป็นรูปเกือกมานะทุกคน ก็ค่อนข้างติดบ่อยนะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะทุกคนดู ผมว่าผมไปทำเกียร์ใหม่ดีกว่าให้มันลดแร่เยอะๆดีกว่าผมว่ามันน่าจะ เอ้ย ลดระยะการปล่อยตัวลงน่าจะ work นะ โอ้โห ก็ยับนะ ตัวมันค่อนข้างเก่านิดนึงก็ ผมจะลองไป fight ใน พี วี พี เลยแล้วกันนะทุกคน ก็มากันครับทุกคนว่าเราจะมาดูกันว่ากวนอูเราจะไหวหรือเปล่านะทุกคน ก็คือแบบผมดูจากทรงแล้วผมไม่น่ารอดนะ กวนอูผมมันแบบอ่อนแอมากที่ผมไปลองมาเมื่อกี้นะ อ่อนแอมากจริงๆครับ แบบออกมาตายออกมาตายอะไรแบบเนี้ยเราเอาตัวโหดเราออกไปก่อนนะ โอ้โหมาดูกันว่า เราจะได้ใช้ skill กับเขาบ้างไหม ดูดูดูที่หัวเลยครับว่ามันจะติด skill บ้างไหม ไม่มีเลยครับทุกคน ไม่มีเลยอะ เอลซ่าเขาค่อนข้างโหดนะตอนนี้ โอ้โห ผมขอรีวิวกวนอูหน่อยครับทุกคน ขอให้มันติด skill หน่อย ผมพยายามหา skill มันแล้วนะ มันไม่ อุ๊ย เหมือนจะมีนะเมื่อกี้เหมือนจะเห็นอยู่นะแวบๆ มาดูกันว่าจะเห็นหรือเปล่า ไม่มีนะทุกคน แทบไม่มีเลย กวนอูผมได้ออกมาบ้างไหมเนี่ย มาดูกันว่ามันจะมี skill กวนอูติดบ้างหรือเปล่า จากการที่ผมดูแล้วนะ มันไม่มีเลยนะ อุตส่าห์ใส่แบบโดนแน่นอนเข้าไปแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่ปรากฏเห็น อันนี้เห็นแล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้ โอ้โห ก็ค่อนข้าง เอาเรื่องอยู่นะทุกคน ตัวเก่าขนาดนี้แบบ มันค่อนข้าง ยืนใกล้นะครับทุกคน มาดูแบบใกล้ มาดูแบบอันนี้โดยรวมกันว่ามันจะแบบไวหรือเปล่า ผมพูดอะไรของผมเนี่ย เฮ้ย ลิ้นพันมาแล้ว มา เฮ้ย เจอลิ้นมารู้แล้ว พรุ่งนี้ก็ คอลลาโบมันมานะ แล้วก็ขอใส่หน่อยแล้วกัน เอาตัวริมารู้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคอลลาโบผมจะว่าจะเปิดหาอยู่นะ ก็ดูอีกทีว่าจะได้หรือเปล่านะ ซีซั่นที่เอ้ collabo ที่แล้วก็ได้แค่ตัวเดียวนะ เอเลนเอง ไม่ไหว แสงมือก็ได้แค่ไอ้ไว้ โอ้โห แย่มาก อยากได้เจ็ดแสงมาครับ เจ็ดแสงแบบ กับบาวล็อกอะ ผมก็อยากได้เลย มา มาดูกวนอูเราดีกว่า กวนอูเราได้ทำงานบ้างไหมเนี่ย โอ้โห ต้องช่วยจริงๆครับ ไม่ไหวจริง เจอแบบแบบเนี้ย โดนโถม บาวล็อกก็โหดเกินทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะนะ อุ้ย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 อะไรวะ นี่ไงตัวที่จะมาพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ที่มันแปลงร่างเนี่ย ตัวนี้ใช่ปะครับทุกคน โอ้โห ไม่ไหวครับทุกคน ถือว่ามาแจกแต้มแล้วกันนะทุกคน โห ไม่ไหว แพ้ยับ แพ้ยับยู่ยี่เลย ก็ขอลองอีกสักทีมหนึ่งแล้วกันนะ เฮ้ย ทีมนี้ก็น่าสนอยู่ แค่บาวล็อกผมกลัวไหมล่ะ มา มาลองกัน แต่จากที่ผมดูแล้วนะ skill มันไม่ค่อยติดนะ เพราะมันเป็นแบบตัวเก่า เก่ามากอะ เก่ากึกเลยครับทุกคน skill มันไม่ติดมันก็ไม่แปลกนะ ดูดูดู โอ้โห วิ่งไปตาย วิ่งไปตาย เกียร์ผมก็ค่อนข้างใส่ให้มันดีพอสมควรนะ แต่แบบไม่ไหวอะ เพราะมันเก่าเกินนะครับ แต่ก็ถือว่ามารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะว่า มันเป็นตัวเก่าอะ ไม่ค่อยมีคนมีกัน ผมจะหาตัวเก่าๆมารีวิวเรื่อยๆนะ ไอดีผมก็ค่อนข้างมีตัวเก่าเยอะอยู่ ดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า ทีมนี้ก็น่าจะไหวนะ พยายามจะให้มันไหวนะตอนนี้ โอ้โห ยับ ผมต้องเอาดาวินชีผมมาช่วยอะ มันมีอริติกิครับ มันช่วย reset skill อะ มันก็ค่อนข้างช่วยช่วยยากนิดนึงนะ โอ้โห ดูดู skill ผมไม่โดนไม่ว่านะเว้ย มีแต่ skill มันโดนเต็มหัวผมเลย โอ้โห ก็ ตัวนี้ก็อย่าไปหาปั้นเล่นกันนะครับ แต่เอาไว้ประดับ ไอ ดี ก็ถือว่า work อยู่นะ ก็รอบนี้ก็ชนะไปนะ ถ้าไม่มี item ก็น่าจะแพ้ยับอะดูทรงแล้ว ก็ น่าจะแค่นี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมาดูกัน ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่า เก่ามาก ก็ใครมีก็ถือว่าโชคดีไปนะที่มี แต่ว่าก็ผมก็ขอแนะนำว่าอย่าปั้นเล่นนะ เพราะมันไม่ไหวจริงนะตัวนี้ กวนอูนะฮะ มาดูภาพรวมกันนะ แร่ธาตุน้อยนะครับ เรนเจอร์ถ้า max ก็น่าจะปล่อยน้อยเหมือนกันนะ โอ้โห ดูครับ อัตราหลบ skill ยี่สิบ ความแม่นยำสิบ ตั้งทักษะผมใส่ไปร้อยเลยนะ เนี่ย อัตราผม ผมใช้ไปเต็มแล้วนะ แต่มันไม่ไหวจริงครับ ดูเพิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ บวกแล้ว ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน เคลื่อนที่ร้อยนะ ความเร็วโจมตีอีกเจ็ดสิบห้า ดูระยะโจมตีโคตรใกล้เลยครับ เจ็ดสิบ มันก็เลยยืนไม่ไหวก็ไม่แปลกครับ ตัวเก่า ก็เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมมากดไลค์ให้ผมด้วยนะ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ